ช่อง 8 มวยไทยซูเปอร์แชมป์กลับมานะฮะระอุกันแล้วนะครับ นี่คือคู่เอกของรายการวันนี้นั่นเองนะครับ ในพิกัด 67 กิโลกรัมครับผมแฝดอโยธยากลับมาอีกครั้งครับ นี่คือมวยพันแกร่งจากพระนครศรีอยุธยา นักสู้ระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ วันนี้มาดวลเดือดเปิดศึกกับแซมบ้ามากฝีมือจากบราซิลนั่นเอง เขามีดีกรีแชมป์หลายรายการกันเลยทีเดียวนะครับผม งานนี้มีโอกาสน็อกกันสูงครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าทางแอนตาซินจะได้แจกโบนัสพิเศษหรือเปล่าจากการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้านคอนะครับ เข่าลอยหรือว่าศอกกลับนะครับ ได้ไปเลยทันที 10,000 บาทท่านน็อกได้นะครับ แต่ถ้าสามารถน็อกได้นะครับด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางรับทันที 30,000 บาทเอาไปเต็มๆ And now this is the main event of tonight will be Thai versus Brazil. In the blue corner, 180 centimeter, 20 year of age, the record of 73 fight, 51 win. Please welcome Julio Lobo from Brazil. นักสู้ฝีมือเยี่ยมนะครับผมเคยชนะนักมวยไทยมาแล้วเพียบด้วยนะครับพาศึกระดับโลกมาแล้วมากมายจัดจ้านครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอก The Red Corner ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับ อายุ 29 ปีกับสถิติการชก 104 ไฟต์ชนะมาแล้ว 93 ไฟต์ครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับ แสนสิริ เจพาวลูฟภูเก็ต พระนครศรีอยุธยา ไทยแลนด์ เจ้าของฉายาแฝดอโยธยาขวัญใจขาบูครับ นี่คือมวยจอมลุยลงทุน สายลุยแหลกหัวใจเกินร้อยครับ ผ่านสังเวียนมาเยอะประสบการณ์เพียบ สำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ กรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับ
มาถึงคู่เอกวันนี้ครับ น่าดูน่าชมเหลือเกินครับพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัมครับ แฝดอโยธยาครับแสนสิริเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับวันนี้เจอกับฮูลิโอโลโบจากบราซิล
29 กับ 27 ครับ 170 กับ 180 ครับ ชื่อจริงของแสนสิริเจพาวเวอร์ลูกภูเก็ตก็คือรัฐพลชุมแสนครับลูกศิษย์ของน้าโชงภูเก็ตครับให้การสนับสนุน นักสู้จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จริงๆแล้วเป็นเด็กโคราชนะครับแต่ว่าครอบครัวมาปักหลักที่อยุธยาครับ มีแสนสิริมีพงศิริครับสองพี่น้องชกมวยวัย 29 ปีแล้วครับ170 เซนติเมตร ประสบการณ์โชคโชนครับแหมวันนี้เสียช่วงเยอะเลยครับเจอกับโลโบ
วันนี้คู่ต่อสู้ของแสนสิรินะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ฮูลิโอโลโบหรือว่าโลโบภูเก็ตไฟท์คลับครับ วัย 27 ปีสูง 180 เซนติเมตรจากค่ายภูเก็ตไฟท์คลับ นี่ดีกรีนี่ก็เป็นแชมป์เวลเตอร์เวท 147 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เอาชนะทางด้านของแรมโบ้เจพาวเวอร์ลูปสมุยมา นี่ครับนักมวยจากต่างชาติครับตอนนี้ก้าวขึ้นครองแชมป์หลายรายการแล้วนะครับคุณเชื้อชายครับ
ติดตามครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาอย่างที่เรียนไว้ครับอนาคตอันใกล้นี้มวยไทยได้ บรรจุในกีฬาโอลิมปิกแล้วครับ ต้องชกสไตล์แบบนี้แหละครับ ประเภทหักล้มลูกกระตุกหน้าเสือเกมการพนันนี่ช่วยไม่ได้ครับ มาเสียเปรียบช่วงชกจริงๆครับ แสนสิรินี่แค่170ครับโลโบ180 10 เซนติเมตรครับนาทีของอวยพรเขียวกุ้ง แต่ว่าลายนี้นี่ไม่สลบไม่หยุดไม่จอดป้ายนะครับแสนสิริสู้จริงๆครับเจพาวเวอร์ลูภูเก็ต
คู่เอกวันนี้นะครับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับยังรอมอบนะครับมอบไปแล้วนะครับ 10,000 บาทให้กับปีใหม่เอราวัณนะครับแต่ถ้าคู่นี้ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับก็พร้อมที่จะแจกนะครับ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าน็อกด้วย จระเข้ฟาดหางก็รับไปเลยนะครับ 30,000 บาทจากแอนตาซินครับ
F16 ราชานนท์ครับ ตัวแทนของผู้กองยอดครับขึ้นไปบริกรรมคาถาให้กับน้องร่วมค่ายครับแสนสิริเจพาวเวอร์ลูกภูเก็ต ติดตามดูคู่นี้ครับ หยิบมวยเงินแสนมาให้ดูครับแต่ว่าชกในรูปแบบ3ยกไม่มีเกมการพนัน เดี๋ยวดูครับ มันขนาดไหน มีแตกมีนับมีน็อกมีรางวัลพิเศษหรือเปล่าติดตามครับโลโบ้นี้ไม่ธรรมดานะครับ แชมป์เวทีมาตรฐานมาแล้ว เจอกับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยมีมาหลายคนแล้วนะครับ
โอ้โหจิ้มลำตัวครับหมัดออกได้หนักแน่นครับทางด้านของโลโบ
เมื่อวานเจ้าพญานี่เข้าป้ายได้รับการชูมือนะครับเพื่อนร่วมค่ายของแสนสิริ
ส่วนทางด้
ก็มาเชียร์พี่อยู่หลังมุมแดงนี่แหละครับ
านแสนสิริก็เป็นมวยประเภทดื้อเลยครับเจออาวุธหนักๆนี่ไม่ยอมทิ้งตัวเลยครับประเภทเดินบู๊ตะลุยครับ แหมวันนี้เสียเปรียบช่วงพอสมควรครับ
ต้องลงทุนครับ เป็นนายกสมาคมคนยอมเจ็บตัวไปก่อนครับซ้ายดีด โดนขวาคืน
แหมแค่แย่หมัดก็ถึงหน้าแล้วครับโลโบ สายยันสายแย่ โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ อาวุธของฮูลิโอโลโบ วันนี้โจทย์ใหญ่นะครับต้องเข้าถึงตัวแล้วครับทางด้านของแสนสิริ แต่ว่าต้องลงทุนครับ
มุดเข้าไปครับแสนสิริ
แหมมีลำตัวมีสลับใบหน้าครับ เอาละครับมาแล้วครับหมัดของแสนสิริ
ซ้ายคอยกวนไว้ครับโลโบ ซ้ายแย่จัดจังหวะทำลายจังหวะไว้ ฟันต้นขาฟันคืนครับคนละที แม่
โอ้โห
ก้าวแล้วแทงเลยครับจับยกคอดคอดคอดแม่ไม่โดนครับ จะทิ้งด้วยกำปั้น
ไม่ยอมให้ถึงตัวครับทางด้านของฮูลิโอโลโบครับ
อาศัยความยาวครับยกการไว้สูงๆไม่ประมาทครับการอย่าตกนะครับ
จิ้มลำตัวครับ
โอ้ยกระแทกซ้ายหน้า ก้าวแทงขวา
แหมเลือกออกเลยครับทางด้านของฮูลิโอโลโบครับใจเย็นๆ
พยายามดันสู้ครับแสนสิริ ครับตบซ้ายเข้าครับ สับทับในสับซ้ายไม่เตะขวาหลังนะครับ
เอาละครับ
เตะขวาหลังนี่เห็นครับเอา โอ้โหงัดครับหมัดสอยดาวครับพูดง่ายๆก้าวแล้วแทง
โอ้โห
แม่หุ่นมันนี่บังกันมิดเลยครับ ไม่เป็นไรครับอาศัยกระดูกครับสิริแต่อย่าไปรับเยอะนะครับ ตัดซ้ายวางซ้ายอ้าวสวยครับชุดนี้ของแสนสิริ
เริ่มสวมวิญญาณนักลงทุนแห่งประเทศไทยเลยครับแสนสิริครับ
เอ
โอ้โหอัปคัตส้วยครับ
ยเอาครับ ดูดีๆครับถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ รสชาติน่าจะอร่อยเลยครับ อ้าวครับ
แม่ได้3หมัดครับก่อนหมดยกครับ
อ้าวอย่างนี้ปรบมือดังๆครับแฟนๆ
ลุ้นกันต่อครับกับคู่เอกวันนี้ครับ แสนสิริเจพาวเวอร์ลูปภูเก็ตกับฮูลิโอโลโบครับ โอ้โหโดนเข้าไปนี่หน้าแดงก่ำไปหมดเลยครับทางด้านของแสนสิริครับ
อ่ะดูครับ ต้นๆก็เข้าไม่ถึงตัวครับท้ายๆก็เริ่มดีขึ้นครับแสนสิริ มีคอสซ้ายมีอัปคัตงัดสอยดาวครับ ต่างคนต่างโดนแล้วครับ มวยประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับแล้วท่าทรหดนี่สุดยอดครับแฝดอโยธยารายนี้ แสนสิริเจพาวเวอร์ลูปภูเก็ตลูกศิษย์ของนัชชงภูเก็ตนะครับตบซ้าย ให้การสนับสนุนครับงัดครับนี่โดนก่อนนะครับ ท้ายๆก็งัดคืนเหมือนกันครับ ก้าวแล้วแทงครับ นี่ครับไม่ต้องคีบครับเข่าก็ตีได้ครับ นี่ครับงัดคืนโดนเหมือนกันครับ ดูแล้วก้ำกึ่งครับคู่นี้โอ้ยต้องโกยท้องนะครับ F16 ราชานนท์
เพิ่มความสดชื่นครับเติมน้ำหน่อยครับทางด้านของแสนสิริ ออกมาลุยกันต่อในยกที่2
บรรยากาศสดๆครับป่าตอง boxing สเตเดียม ผลงานของสมนึกพัฒบุรีครับ ทีมผู้บริหารช่อง8วางนโยบายตั้งแต่วันแรกครับไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนัน ก็เป็นความภาคภูมิใจครับ มวย3ยกเรตติ้งที่แฟนๆให้การยอมรับครับ กระฉูดกระจัดกระจายแล้วครับมันๆแบบนี้ครับติดตามกันได้ครับเสาร์อาทิตย์ครับ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปลุยกันต่อครับยกที่2ต่างคนต่างดันสู้ครับ นี่ครับเกมมันถึงสนุกแบบนี้แหละครับ
พยายามจะมัดตีเลยครับฮูลิโอโลโบครับตอนนี้ใช้แข้งเบิกร่องเข้าไปแม่แต่ว่าแสนสิริก็ดื้อเหลือเกินครับไม่ยอมให้มัดง่ายๆอาจจะถึงตัวก็ต้องเจ็บตัวกันหน่อยครับโอ้โหแต่ว่าหมัดขวาของโลโบแม่นมาแล้วครับหมัดชุดแสนสิริ
โอ้โหมาแล้วครับโลโบเองก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเอาครับ รัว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  มาแบบปืนกลอยู่แล้วครับ ทีมเพชรปตอ
เจอกับมวยสูงต้องใช้อัปเปอร์คัตแก้นะครับแสนสิริครับ โอ้โหเจอตบลำตัวเอาแต่ว่าคืนครับเป็นชุด
โอ้โหเอา
โอ้โหคืน3รับอีก2ครับทางด้านของแสนสิริ
โอ้โหบรรยายตามอาวุธไม่ทันครับเอาครับให้ภาพมันฟ้องไปครับใครโดนใครเมาใครโดนใครเมา
โอ้โหเดินลุยแหลกครับตอนนี้ครับแข้งต่อแข้งเข่าต่อเข่าหมัดต่อหมัดนะครับ เอาเจาะล่าง
โอ้ย คุ้มค่าเกินบรรยายนะครับคู่นี้เกินบรรยายจริงๆครับ อ้าวยังไงครับอะไร ยางกันฟันร่วงครับหลุดปากครับ
โอ้โหเริ่มจะออกรสชาติแล้วครับยกที่2
กำลังเข้าได้เข้าเข็มครับแม่ยางกันฟันหลุดปาก ว่าต่อครับ
อ้าวลุยต่อครับแฝดอโยธยาครับแสนสิริโอ้โหเจอเข่าของโลโบเข้าไป
อ้าว แน่ๆเอาหัวใจผู้บรรยายไปก่อนครับคู่นี้ แพ้ชนะไม่รู้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ นี่คือชีวิตบนสังเวียนเลือดเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ นี่ครับสนุกสนานครับ
โอ้โหตัง
จัดไปจัดไปช่อง8จัดไป จัดไปยาวๆแบบนี้ แม่เอาสิ เอาสิจะถอยทำไมล่ะเอาสิใส่ไปใส่ไปครึ่งทางแล้ว
เอาแล้วครับแข้งซ้ายมาแล้วครับแสนสิริแข้งซ้ายมาเป็นชุดๆนะครับโอ้โหซ้าย 3-4 เมตรครับ รับไปเยอะๆนี่ไม่ทราบจะยุบหรือเปล่านะครับโลโบแต่ว่าตอนนี้ครับแทงเข่ากระจาย
ครับ นี่ครับ 21:40 น.ครับแฟนๆส่งท้ายค่ำคืนนี้ครับ อาทิตย์แรกของปีเสือมาแล้วเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปเอาเปรี้ยงเข้าไปบรรยากาศสดๆอาทิตย์แรกของการถ่ายทอดสดรับไปแล้วก้านคอครับจากแอนเดอร์ซินคู่นี้จะมีไหมจะมีไหมโอ้โหดูใส่กันครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาสารพัดนึกมา
โอ้โห โอ้โหต่างคนต่างรับต่างคนต่างโดนจริงๆครับ หมัดเท้าเข่าศอกมาแบบครบเครื่องครับสำหรับคู่นี้ โอ้โหนั่งกันไม่ติดเลยครับ
โอ้โห อร่อยครับอร่อยครับมันต้องอย่างนี้ครับถึงจะภาคภูมิใจในความเป็นมวยไทยครับ ไม่ใช่เต้นกัน2 วา 3 ศอก 3 ยก 9 นาทีใส่กันเต็มๆมาวัดเลยหมู่หรือจ่าครับท่านรองหรือผู้กำกับใครจะได้ขยับรับการชูมือ ง้างง้างง้างเปรี้ยเข้าไปเปรี้ยเข้าไปแม่เบรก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 ก่อน
กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมครับ แม่ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นครับคุณเชื้อชายครับต้องบอกว่าไม่มันตรงไหนเอาปากกามาวงครับคู่นี้ โอ้โหยก2นี่ต้องบอกว่าแลกกันถึงพริกถึงขิงจริงๆครับ ต่างคนต่างโดนเลยครับ ไปดูอาวุธกันเลยครับยก2ที่ผ่านมา
สุดมันจริงๆครับดูซ้ายหน้าของแสนสิริครับขวาของโลโบคนละทีครับ คืนมาคืนไปสาดมาสาดไปครับ แม่นึกในใจทำไมคนไทยมันตัวเล็กเหลือเกินครับ ถ้ารูปร่างเหมือนชาวต่างชาติมวยไทยป่านี้แม่น่าจะมีมูลค่ามหาศาลกว่านี้ครับคุณมรุตครับ โกอินเตอร์ได้สบายครับเปรี้ยงเข้าไปครับเอาแต่ว่าเล็กก็เล็กพริกขี้หนูครับไม่โดนครับลูกนี้ สู้ใจขาดดิ้นครับแสนสิริรายนี้แฝดอโยธยา ดูครับมีอาการเหมือนกันครับโลโบ โอ้โหสุดมันครับปรบมือนี่หมดยกนี่แฟนๆในสนามนี่ปรบมือให้ ดังสนั่นเลยนะครับ เอาครับดูยกสุดท้ายครับคุณมารุตครับแฟนๆครับไปลุ้นพร้อมๆกัน
ออกหน้าไหนยังไม่ทราบนะครับแต่ว่ารสชาติความต่อสู้นี้ต้องบอกว่าโอ้โหเต็ม10ให้ไปเลย100 คะแนนเลยครับคู่นี้
ครับมันต้องอย่างนี้ครับถึงจะได้ใจแฟนๆครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับครองใจแฟนๆแน่นอนครับทั้งแสนสิริแล้วก็โรโบ ยกสุดท้าย3 นาที
โอ้โหเดินหน้าต่อยมาแล้วครับฮูลิโอโลโบ แต่ว่าก็ไม่ยอมนะครับทางด้านของแสนสิริครับมีสวนหมัดมีโต้หมัด โอ้พยายามใช้ความใหญ่เข้าต่อยเข้าปลดแล้วครับทางด้านโลโบ
นี่ครับเล็กก็เล็กพริกสวนพริกขี้หนูครับรสชาติมันจี๊ดจ๊าดครับแสนสิริ ถวายหัวอยู่แล้วครับเอาครับ โลโบก็แม่ แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ
แม่สู้ทุกลูกจริงๆครับแสนสิริครับ มัดมาตี
แม่ต้องมีศอกบ้างครับต้องมีศอกบ้างครับ มีศอกเสริมบรรดาราเอกบ้างครับ
โอ้โห
หมัดนี่คงจะไม่ร่วงครับ แม่
แม่พยายามจะโน้มมาตีครับ
สุดมันจริงๆครับ โอ้โห F16 ก็เชียร์สุดเสียงนะครับ เชียร์น้องร่วมค่ายเอาทีบหน้าบาทาลูกพักดันวางซ้ายสวยงามพระราม 8ครับลูกนี้ของแสนสิริ
โอ้ใบหน้านี่บวมปูดไปด้วยกันทั้งคู่ครับเจอพิษกำปั้น ยังไม่หยุดครับคูริโอโลโบโอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับแสนสิริไม่สะเทือนครับปั๊มด้วยเข่าต่อ เอ้าตั้งหลักได้ครับวางซ้ายคืน
เกินบรรยายจริงๆครับ แม่ สุดมันครับคู่นี้เอาละครับ นู่นครับลีโอครับเทรนเนอร์บอกให้เดินให้ลุยให้ลุยครับทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับ
โอ้คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคิดอะไรออกอย่างนั้นเลยครับอาวุธ ไม่ต้องรอคิดเลยครับว่าจะออกศอกออกเข่าเข้ามาใกล้ครับทันอันไหนก็ออกไปก่อนครับ ถีบเข้าไป
เตะกวาดโอ้้ยลูกนี้สวยงามครับเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์นะครับ
โอ
แม่กระแทกพื้นเข้าไปนี่สวยงามครับหลังเรี่ยวแรงหดหมดได้อ้าว ยังไม่ยอมครับโลโบเดินเข้าไป แสนสิริก็ดึงจังหวะครับหลอกล่อดึงเสียบสวน1 2 3แข้งซ้ายไป ถีบซ้ายส่ง
โอ้โหโดนเยอะแต่ว่ายังไม่ยุบนะครับฮูลิโอโลโบครับก็
แม่เกิดอะไรขึ้นครับกรรมการ ยังไงครับ อ้าวเชือกกระจับแม่ เชือกขาดเชือกหลุดครับ โอ้กำลังสนุกเลยครับ ได้เบรกหายใจเลยครับโอ้น่าเสียดายครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นคู่เอกที่ใส่กันมันจริงๆครับ2 ยกกว่าๆครับอ้าวฮูลิโอโลโบครับขอเสียงเชียร์หน่อยครับ
โอ้โหว่าต่อครับ วันนี้ได้ดาราได้ซุปตาหลายคนเลยครับ Muay Thai Super Champ ก็สำคัญได้ความสุขกับแฟนๆหน้าจอช่อง8นะครับ นี่ครับความภาคภูมิใจของทีมงานครับ
โอ้โหนี่ครับ ผลการแข่งขันเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่ว่านี่ครับที่พีคสุดๆอยู่ที่รสชาติการต่อสู้นี่แหละครับ
นี่แหละครับ มวยไทยมันต้องอย่างนี้ครับ วิญญาณ นายขนมต้มจะได้มีความสุขสักทีครับ มันต้องอย่างนี้ครับกีฬาของแท้
เอาละครับชุดส่งท้ายส่งมีหรือเปล่าครับ
ออกไปออกไปครับอย่าเต้นครับ ใส่ไปครับ
โอ้แต่ก็เห็นใจแล้วครับเพราะออกกันไม่หยุดจริงๆครับทั้งคู่ครับมั่นใจทั้งคู่ เอาขออีกนิดครับขออีกนิดครับ
เอาครับต้องปรบมือให้ดังๆครับ ใส่กันเต็มๆจริงๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันครับออกหน้าไหนครับแบบเกมแบบนี้
โอ้โหได้ใจครับวันนี้ ทั้งแสนสิริทั้งฮูลิโอโลโบครับไปชมภาพช้ากันเลยครับยกที่3นี่ครับเดินหน้าเขาใส่โอ้โหเจอหมัดขวาครับลูกนี้น้ำกระจาย
ใส่กันยับจริงๆครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับภาค3ภาค4ภาค5ภาค6ต่อไปเรื่อยๆครับถ้าต่อยมันๆอย่างนี้ แม่ความใหญ่ของโลโบ้ครับตีทีนี่เห็นครับแต่ว่าความดื้อของแสนสิริครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโอ้ยถีบหน้าบาทาลูกพักครับดันเขาจะกันซ้ายคืนเหมือนกันครับ โอ้โหใส่กันไฟแลบแป๊บๆเลยครับ
ก็เรียกว่าสวนกันทันควันเลยครับทางด้านของ แสนสิริครับ ลูกนี้ถีบครับ แล้วก็เตะตัดขาล้มไปครับ แห่สายหน้าเลยครับโลโบ้ครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ผลการแข่งขันกับคุณจอมยุ่งฐานิชุติมาครับ
ครับและมวยมันถึงใจคู่เอกของเรานะครับโอ้โหทั้ง3ยกนี่สนุกกันมากๆเลยนะลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะจมยุ่งเองก็นั่งไม่ติดเก้าอี้ครับลุ้นกันมากๆแต่ครับผมรางวัลพิเศษจากแอนตาซินก็ไม่ได้แจกนะครับเนื่องจากไม่มีการ Knockout กันในยกนี้นั่นเองในคู่นี้นะครับผมการต่อสู้จบลงไปแล้วนะครับ and the winner is Blue corner Julio Lobo from Brazil. Make some noise for the both fighter. สุดยอด
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์